เฮ้ย พวกเจ้าน่ะมานี่ดิ เร็วๆ พวกเจ้าพากันทำอะไรนี่
นายฉันว่าพวกเขาฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องนะ
ดีนะข้าเอาใบไม้แปลภาษามาด้วย เอา
จะมาให้เผือ
ข้าเห็นว่าพวกเจ้าน่ะ จุดไฟไม่ติดข้าเลยเอาของดีมาให้
อันลือ
คนวอย
นี่ของพวกเจ้าเอาไป
โอ้
เป็นเผือนี่
ไปลองเบิ่ง
ของวิเศษบ่ลืมลองดู
Wow.
ไหนลือวะ นี่ละมาเนาะ
โอ้ข้ามึง
ปากก็ไม่ติด
มันเอ็ดไม่ได้ถือมากูเอ็ดเถอะเบิ่ง
เฮ็ดดูเอา
เอามา นี่ นี่นี่เอ็ดนี่นี่
เอียนตี
โอ้คือมันเออ
เอามาเอามากูเอ็ดเถอะเบื้องนี่ นี่นี่นี่
นี่โอ้ ไฟแช็กสวอมไฟเยอร์ ไฟแรงติดเร็ว พวกเราใช้สวอมไฟเยอร์ วางขายแล้ว ที่ปาไฟช็อปทุกสาขาทั่วประเทศ